จั่วมาเป็นเก้าตรงนี้เพื่อนๆเก้าต่อเจ็ดตรงนี้เปิดมาเขาโกงสองใบแล้วเราก็เป็นเจ็ดแต้ม ไอสัตว์แจกแจกแจกจริงด้วยเย็ดเช่เสมอไหลไหลหรืออืมเสมอไหลอืมเก้ากับแปดเย็ดเช่มึงโดนกู คอ กราบสวัสดีนะครับผมกลับมาพบกับคลิปบาคาร่าภาคไทยสไตล์ขอโต๊ะกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มากับทุน สองพัน บาทกับโต๊ะ บี สอง ค่ายซิกซี่กับน้องสกาเล็กอีกเหมือนเดิมนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบที่ฟังแล้วระคายหูกระผมขอยกมือไหว้กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยหากดูแล้วชอบใจชอบใจนะครับปุ่ม sub ปุ่มไลค์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบโต๊ะด้วยนะครับ เอามาวันนี้นะครับเพื่อนวิธีการเลือกห้องก็เหมือนเดิมนะครับก็คือการเลือกห้องที่ไม่มีเขาไพ่มังกรนะครับแต่วันนี้มันหาไม่ได้จริงๆเพื่อนๆนะครับผมหามาแบบ แบบฟื้นใจแบบสัสๆนะฮะเพื่อนๆตอนนี้ก็มีมังกรมาสี่แถวนะครับผมเขาไพ่ส่วนใหญ่จะเป็นสองตัดแล้วก็มีปองซะส่วนใหญ่ นะครับมาดูตรงนี้นะครับผมผมว่าน่าจะมันเป็นสองตัดเหมือนเดิมนะครับเนื่องจากน้ำเงินไม่เคยไหลมาเกินสองเลยนะครับเพื่อนๆตานี้ก็ขอตัดไปที่แดงละกันนะครับดูจากสถิตินะครับเพื่อนๆนะ เอาละโอเคนะครับผมเปิดมาตรงนี้เป็นหน้าแปดดอกจิกแล้วก็จั่วมาเป็นสองอาชีพหายละกูทำยังไงดีนะโอ้โหจั่วมาเป็นเก้าตรงนี้เพื่อนๆเก้าต่อเจ็ดตรงนี้ ใครเห็นก็ว่าไม่รอดนะครับวันนี้ไม่มีกล่องนะเพื่อนๆนะกล่องพังนิดหน่อยนะครับผมมันก็จะมีปัญหาเยอะแยะนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับหน้าตานะเพื่อนๆเอาละนะครับผมมามาตรงนี้มานั่งดูวิเคราะห์กันดีๆนะครับเพื่อนๆดูจากทรงๆตรงนี้นะครับเขาไพ่มันเป็นสองตัดซะส่วนใหญ่นะครับมีสองตัดปิงปองนะมีสามตัดมาเดียวเท่านั้นอันนี้สามตัดตรงนี้ก็เป็นหนึ่ง สอง สามด้วยนะเพื่อนๆเอาล่ะตานี้นะครับขอตามไปที่แดงละกันนะครับเผื่อมันจะเป็นเขาไพ่สองตัดและสถิติแดงก็คืออะไรมาถึงสี่นะครับเป็นมังกรหนึ่งตานั่นเองนะครับเอาละโอเคตอนนี้ขอตามแดงไปก่อนนะครับอ่ะเปิดมาเป็นคิงโพดำก่อนเลยละกันแล้วก็เปิดมาเป็นเจ็ด เจ็ดเท่ากันไม่ต้องจั่วอะไรทั้งนั้นนะครับผมโอเคนะครับมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ขีดเสมอทับแบบนี้มีกลิ่นแบบตุตุอยู่นะเพื่อนๆนะครับผมมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเสมอมันจะเปลี่ยนไหมว่านะครับถ้าเกิดมันเปลี่ยนตรงนี้นะครับเขาไพ่มันจะเล่นยากมากๆเลยว่ะเพื่อนๆนะผมมาดูกันตรงนี้นะครับสามเกลือก็ให้ไม่ค่อยจะตรงสักเท่าไหร่เฮ้ยตรงกันอยู่นะครับจะเป็นหนึ่ง สอง สามซึ่งมันไม่สอดคล้องกับเขาไพ่หลักของเราไงตรงนี้เพื่อนๆนะครับเขาไพ่หลักของเราตรงนี้นะครับไม่ใช่หนึ่ง สอง สามนะแต่สามเกลือให้หนึ่ง สอง สามเป็นตัวทึบกับไม่ขีดนะครับดังนั้นตอนนี้ผมขอข้ามไปก่อนละกันนะเพื่อนๆเอาละโอเค ไปไปดูกันนะครับผมกูเสียลมว่ะแม่งกล้องก็ไม่มีเพื่อนๆทำไงอยู่วะ <laughs> อ้าวนะครับมาไม่เป็นไรนะครับฝั่งแดงจั่วมาเรียงเป็นสี่ ห้า หกนะครับแต่ว่าในบาคาร่าเขาไม่นับนะจ๊ะแพ้หกต่อห้าไปนะครับมาจากทรงตรงนี้หรือมันจะมาเป็นปิงปองว่า นะครับผมแต่น้ำเงินก็เคยมาไหลสองนะ จะเป็นสอง หนึ่ง สองหรือเปล่าจะเป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง สองหรือเปล่านะครับตรงนี้ เออว่ะมันก็มีวี่แววนะเพราะว่าตัวโป่งตรงนี้นะครับในเขาไพ่สามเกลือของเราเป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง สองนะ เอาละโอเคนะครับเป็นหนึ่ง สอง สอง หนึ่งนะโอเค อาจัดไปใส่ที่น้ำเงินแล้วกันนะครับเผื่อน้ำเงินมันจะไหลนะเพื่อนๆตานี้อาจัดไปอย่าให้เสียนะครับเปิดมาใบแรกของเราเป็นแจ็คโผดำนะครับแล้วก็จั่วมาเป็นสิบเย็ดเคนะครับสวยแล้วกูจั่วเก้าหรือแปดเท่านั้นนะจ้าโอ้โหเปิดมาเป็นแปดนะครับแล้วฝั่งแดงไม่ได้จั่วต่อเลยแล้วกัน <laughs> สามต่อแปดตรงนี้มันกินนิ่มซะเหลือเกิน นะครับเพื่อนๆมาดูกันนะครับไม้ต่อไปเล่นอะไรดีวะเพื่อนๆนะ อ่ะมา อืมมาตรงนี้แม่งเอ้ย ทำใจยากแบบสัสๆนะครับเพื่อนๆตานี้นะ มันจะเป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง สองหรือสองตัดนะครับยังไงยังไงตาต่อไปเราก็ต้องเล่นแดงอยู่ดีนะครับเพื่อนๆถ้าเราจะเล่นตามเขาไพ่นี้นะครับมาดูกันนะก็สถิติน้ำเงินไม่เคยไหลนะครับมาเกินสองเลยไม่มีสามจุดนะเพื่อนๆ เอามาดูกันนะครับเชื่อตรงนี้ละกันเชื่อเขาไพ่หนึ่ง สอง หนึ่ง สองเขาไพ่หลักของเราละกันนะครับอ่าเปิดมาเป็นแหม่มกับแจ็คนะครับคนละดอกตรงนี้เปิดมาฝั่งเรานำอยู่นะครับอย่าจั่วอะไรที่มันแปลกๆนะมึงจั่วมาเป็นห้าตรงนี้นะครับแต้มตามเราก็ต้องจั่วแล้วก็จั่วมาเป็นแปด ห้าต่อสองพ่อมึงอ่ะ มึงทำอะไรของมึงโอ้โหกูถามจริงเหรอวะ เฮ้ยกูไม่มีกล้องกูหมุดอีพออยู่แล้วนะเพื่อนๆมัน หมุดหมัดว่ะมาตานี้นะครับน้ำเงินไหลมาถึงสามแล้วเขาไพ่แม่งก็ปวดประสาทอีกแล้วกูนะครับไม้ต่อไปนี้เล่นยากเลยนะเพื่อนๆผมบอกไว้ก่อน อืม สามเกลือตรงนี้มาเป็นหนึ่งจุดนะครับ สามตัดหนึ่งจุดนะสำหรับตัวโปร่งนะครับตัวทึบของเราแม่ง ไหลมาเป็นมังกรนะแล้วก็สลับปิงปองตรงนี้ แต่ว่าเขาไพ่ไม่ขีดตรงนี้นะครับแม่งเป็นสามตัดว่ะตอนนี้ผมไม่เล่นแล้วกันนะฮะเพื่อนๆนะ เอาล่ะโอเคนะครับมาเปิดดูกันนะฝั่งในชนะและเพื่อเอาไปวิเคราะห์นะครับใน รอบต่อไปนะอ๋ออย่าลืมนะครับผมใครที่อยากนะครับ จะเรียนรู้เขาไพ่ดีๆสูตรเทคนิคการเงินเก่งๆดีๆนะครับหรือกลุ่มน้ำเล่นของเอ็มมินพารวย นะกดเข้ามาได้เลยนะครับที่ลิงก์ปักหมุดตรงนี้นะครับเพื่อนๆเอาละโอเคนะฮะโอ้โหมังกรว่ะ เชี่ยจะเล่นยังไงวะเนี่ย โอ้โห นะครับแต่ว่าสถิตินะมังกรมาตานี้นะเพื่อนๆอือหือห้องนี้มังกรไม่เคยไหลเกินสี่นะครับในเมื่อมันมาแล้วเราก็ต้องแบบทำอะไรไม่ได้เพื่อนๆ ผมว่าแม่งตัดหางมังกรแน่เลยว่ะดูจากทรงตรงนี้นะครับน้ำเงินแม่งไม่เคยไหลถึงสามอยู่ดีๆมาสามแล้วเปิดมาสี่ไม่มีไม้ห้าแน่นอนเพื่อนๆนะครับเจอแบบนี้จดไว้เลยนะครับตัดหางมังกรแม่งไปมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ นะครับใส่แม่งไปเลยที่ สามพันเก้าร้อย บาทใส่หมันตัดนี่แหละเพื่อนๆนะครับเปิดมาเขาโกงสองใบแล้วเราก็เป็นเจ็ดแต้มนะครับเป็นแจ็คแจ็คแจ็คหรือเปล่านะดูมาตรงนี้ ไอสัตว์แจ็คแจ็คแจ็คจริงด้วยเย็ดเข้ นะครับผมถ้าเล่นบล็อกนิ่งนี่มึงเอ้ยเจ็ดแต้มมึงหนาวขี้อ่ะกูบอกเลยนะครับแต่ขอโทษทีอันนี้เล่นบาคาร่านะจ๊ะน้องๆเอาละโอเคนะครับวันนี้เสียงเป็นเปลี่ยนหน่อยนะเพื่อนๆนะโอเค มาดูกันนะครับพรุ่งนี้น่าจะซ่อมกล้องนะครับเพื่อนๆกูแม่งกล้องพังว่ะ อืม เอาจริงๆแล้วแม่งแดงมาจุดเดียวบ่อยนะตอนนี้ผมขอใส่ไปที่น้ำเงินเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆอ่ะ โอเคนะครับใส่ไปที่น้ำเงินแล้วกันนะจ๊ะ โอเคตอนนี้ใส่ไปเพื่อนๆ ถ้ามันจะออกแดงอีกก็รับสภาพแล้วกันนะครับ <coughs> อ่ะแม่งออกแดงจริงๆแม่งหกต่อแปดเนี่ยเค โอ้โหปากกูนี่มัน เอาละมึงทีนี้เล่นยากแบบจัดๆนะครับอือ โอ้โหตาตะกี้ก็ลืมดูรถแมปไอ้เหี้ยเอ้ยชิบหาย เป็นเสมอแดงเสมอนะครับลืมดูรถแมปนะตรงนี้ไม้นี้แม่ง น่าจะใส่ไปที่น้ำเงินได้นะเพราะว่าเขาไพ่สองตัด นะครับน่าจะมานะฮะดูจากทรงนะครับไม่สองตัดก็เสมอตานี้กูว่าดูจากทรง นะเพื่อนๆมาดูกันมันจะเอ้ยกูลืมใส่เสมอโอ้ อย่าเสมอนะมึงเสมอกูเสียใจตายห่าเลย นะครับโอ้โหเปิดมาตรงนี้เป็นโอ้โห โอ้ เสมอจริงด้วยวะเพื่อนๆพ่อมึงอ่ะ โอ้เจ็บปวดหัวใจแท้ว่านะครับโอ้โหเย็ดเข้แม่งเอ้ยชิบหาย หมดบัตรว่ะเพื่อนๆนะครับ อ่ะ เพิ่มความตื่นเต้นนะครับเสมอมาแบบนี้ตัดแน่นอน นะครับเพื่อนดูจากสถิตินะเสมอตัดนะ มาไม่ไม่เสมอต่อกันสองรอบก็เสมอตัดนะครับดูจากวิแววของห้องเห็นไหมแดงจุดล่าสุดมีขีดทับเสมอมาไม่เป็นน้ำเงินเลยทีนี้เอาโอเคนะครับในเมื่อขีดเสมอทับแดงแบบนี้นะครับเพื่อนๆขอย้ำไปที่น้ำเงินแล้วกันนะเปิดมาตรงนี้ สองพัน บาทขอแบบดีๆนะครับเปิดมาโอ้โหแจ็คคิงตรงนี้กูไม่ค่อยจะชอบสักเท่าไหร่จั่วแปดกับเก้าเท่านั้นจั่วมันเป็นอะไรโอ้โหสี่เท้าเดินมาหลังคาหมูกระเบื้อง นะครับแม่งเป็นเก้าจริงๆเก้าต่อศูนย์มาตรงนี้ถ้าลงโบนัสด้วยนี่มึง นะครับอ่ะโอเคนะฮะ เข้าไปตรงนี้นะครับน้ำเงินแม่งเคยไหลมาแบบจัดๆ <laughs> ไอห่านะครับตัวทึบของเราตรงนี้ตรงสามเกลือนะครับน้ำเงินไหลมาสามนะครับแต่ไม่ขีดของเราแม่งไหล ไปเป็นมังกรแล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องสังเกตสีนะสังเกตเขาไพ่มันก็พอนะครับ อ่ะน้ำเงินไหลมาตรงนี้เหรอแล้วก็มังกรเหรอไม่ให้กูตามน้ำเงินแล้วกูถามจริง เอาก็ได้นะฮะขอตามน้ำเงินไปที่ สองพัน บาทแล้วกันนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมแนะนำว่าถ้าเจอห้องเขาไพ่สวิงสวิงแบบนี้เพื่อนๆไม่ต้องเล่นก็ได้นะแบบมังกรสองแล้วก็หนึ่งแล้วมามังกรสองหนึ่งเนี่ยไอ้เหี้ยโคตรส้นตีน นะครับเดาทางไม่ค่อยจะถูกหรอกแต่เราได้เล่นมาแล้วไงเพื่อนๆเจอห้องแบบนี้ก็หลีกเลี่ยงก็ได้นะครับ โอ้โหมาเสมอตรงนี้เป็นเสมอสี่สี่นะฮะเพื่อนๆโอ้โห ห่วยของแม่งวะ อ่ะมานะครับเพื่อนๆมาดูกันไม้ต่อไปนี้มันจะเป็นยังไง ไม้ที่แล้วเสมอนะครับห้องนี้แม่งเสมอมามันมักจะตัดนะครับเพื่อนๆถ้ามันไม่ตัวตัวในที่นี้คือโกหกนะครับเอาตานี้มึงจะโกหกกูหรือเปล่านะครับแดงกับน้ำเงินตรงนี้เพื่อนๆไปนะครับขีดเสมอทับที่น้ำเงินนะเมื่อกี้ อ่ะโอเคนะครับจัดไปอย่าให้เสีย มาเปิดมาแบบดีๆพี่ขอแบบดีๆได้ไหมน้องแบบมึงไม่ต้องเต้นมึงไม่ต้องโอ้โห เอาล่ะมานะครับเปิดมาตรงนี้เป็นหน้าสองกับสามหน้าเรายังตามเขาอยู่นะจ๊ะโอ้โหเปิดมาตรงนี้เป็นเจ็ดแต้มนะครับแล้วเปิดมาเป็นอะไร พ่อมึงอะ จั่วได้แค่สามกับสี่ จั่วสามเหรอชนะกูจริงเหรอ พ่อมึงอะ เชี่ยเพื่อนๆแบบนี้นะครับถ้าเกิดขีดเสมอมาแล้วมันออกสีเดิมเนี่ยมันมีวี่แววจะเป็นเสมอไหลมากๆเลยนะเสมอไหลในที่นี้คือขีดทับเสมอแล้วไม่ตัดเปลี่ยนเป็นสีอื่นนะครับเอาโอเคมั่นใจละนะฮะเพื่อนๆไม้นี้ยังไงก็เสมอไหลอยู่ดีเสมอไหลแน่นอนนะครับผมขอใส่ไปแบบหนักๆเลยแล้วกันนะหมดหน้าตักไปเลยเลยเอ้ยเหลือไว้สักพันเจ็ดพันแปดก็ได้มั้ง อ่ะโอเคนะครับเสมอไหลไหลหรืออืมเสมอไหลอืมเก้ากับแปดเย็ดแค่มึงโดนกูพอนะครับวันนี้พอเลยแล้วกันนะครับผมหืมไอ้เหี้ยเสมอไหลเย็ดเข้ไหลมายังกะเหล็กเหล็กไหลอยู่ในถ้ำเอาโอเคพอแล้วดีกว่าเพื่อนๆวันนี้นะครับผมอ่าวันนี้ผมมีคำถาม นะครับเพื่อนๆว่านะครับไม้ไหนที่ผม แทงนะครับได้ได้เงินน้อยที่สุดนะครับผม อ่ะใครตอบถูกคนแรกผมแจกรางวัลไปเลยอีกห้ารางวัลผมจะสุ่มแจกนะครับอ่ะเดี๋ยวกลับมาพบกับคลิปบาคาร่าภาคไทยสไตล์ขอบโต๊ะกันอีกเช่นเคยในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอตัวไปซ่อมกล้องก่อนนะไปดูเสียงก่อนว่าเสียงกูเป็นอะไรวันนี้อ่ะโอเคนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม
पैसा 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 पैसा, सारी और पैसा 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 पैसा, सारी और पैसा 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 पैसा, सारी और पैसा।